안녕하세요
เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินอาหารเกาหลี
ที่ไม่ว่าจะชอบกินอะไรก็เลือกใส่เองได้
แถมราคายังเริ่มต้นแค่ 169 วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเปิดใหม่ใจกลางเมือง ชื่อร้านว่า BB จ้า ร้านนี้เขาจะอยู่ที่ชั้น 7 โซนเฮลิกเอ็มควอเทียก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาติ๊กในกระดาษก่อนว่าเราอยากกินอะไร ในส่วนของท็อปปิ้งเริ่มต้นเราสามารถเลือกได้ถึง 6 อย่างเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะกินเป็นข้าวบิบิมบับหรือว่ากินแบบ wrap ซึ่งตรงนี้เราสามารถติ๊กในใบเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใส่ข้าวหรือไม่ใส่ข้าว ท็อปปิ้งเบื้องต้นนะคะก็มีให้เลือกทั้งกิมจิผักกาดขาวเห็ดรวมผัดน้ำมันงาหัวไชเท้าดองเกาหลีพริกหยวกสามสีแล้วก็มีผักสดอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลย ซึ่งเนื้อสัตว์เราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ราคาก็ตามในใบเลยทุกคน แล้วที่นี่เขาก็มี plant-based ด้วยนะ สายสุขภาพต้องถูกใจสิ่งนี้ อันนี้จะเป็นแบบ wrap นะคะเขาจะใช้เป็นแผ่นแป้งตอร์ติยานะคะ แล้วก็ใส่สิ่งที่เราเลือกในใบออเดอร์ลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ซอส ถ้ากินเป็น wrap อะเราแนะนำให้ใส่ spicy mayo กับ truffle mayo นะคะ ตอนเขาห่อนะคะ ก็คือน้องแน่นมาก ไม่คิดว่าจะได้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบถ้วยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะกินข้าวอะไร เลือกได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าจะไม่ใส่ข้าวก็ได้ค่ะ และจะบอกว่าเขาใช้เวลาทำเร็วมาก ใครที่หิวๆนะสั่งแป๊บเดียวได้กินเลย นี่ไงได้มาแล้วค่ะสำหรับแบบถ้วยนะคะ ใครจะคลุกกินก็ได้หรือจะเขย่าแบบพี่แบงค์แบบนี้ก็ได้เลยค่ะสำหรับรสชาตินะคะ ก็คืออร่อยเลยอย่างกับนั่งกินที่เมียงดง ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องดื่มของร้านนี้ เขาก็มีให้เลือกทั้งคอมบูชาแล้วก็น้ำจากเกาหลี แล้วสำหรับใครที่อยากตามไปกินนะ ก็กด save คลิปนี้ไว้แล้วก็ไปเปิดให้พี่พนักงานดู ได้รับส่วนลดไปเลย 20%เห็นไหมตามช่องเราไว้ยังมีแต่โปรดีๆ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินได้เลย